จัดกันก่อนเลยจัดกันก่อนเลยฮะ คันแรกคันแรก วันนี้มารุ่นใหม่ฮะ มากันยังมากันยัง มากันยัง มากันยังพริ้วๆไป หนึ่งไลฟ์หนึ่งคัน เช็ดก่อนเช็ดก่อนเบอร์ โอ้โหน้อยว่ะ น้อยเดี๋ยว ไม่ไลฟ์ดีกว่า อ่ะ นี่ฮะ Brio 1.2 Turbo นะฮะอันนี้งานเช็คครับงานเช็คเรียกว่างานเช็คดีกว่า นะครับงานเช็ค ลูกค้าซื้อรถมาฮะ เป็น Brio 1.2 เซตเตอร์โบมาแล้วใส่กล่องมาแล้วจากที่อื่นนะครับ ก็เอารถเข้ามาให้เช็คนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างเช็คความสมบูรณ์นะฮะ เบื้องต้นเช็คแล้วนะครับก็คือว่า ลูกค้าบอกว่า boost มา 0.7 0.8 ก็เลยแบบเฮ้ย มันไม่น่าจะใช่นะฮะมันไม่น่าจะใช่เพราะว่า ถ้า boost ถึง 0.7 0.8 เนี่ยแล้วแรงจริงๆเนี่ยน่าจะระเบิดตัวเองไปแล้วนะครับ ก็เลยจับเช็คกำลังอัดดูว่าเครื่องมีทรงมีไส้หรือเปล่า นะครับก็เช็คกำลังอัดแล้วโอเคกำลังอัดปกติเป็นเครื่อง standard นะฮะ แล้วก็ หัวเทียนเนี่ยยังเป็นหัวเทียนเดิมๆโรงงานอยู่เลยก็เลยถอดออกมาซะนะครับถอดออกมาซะ ถอดออกมาซะเปลี่ยนเป็นหัวเทียนเข็มเป็นหัวเทียนซิ่งเบอร์8ให้นะครับ เช็คกำลังอัดให้แล้วเปลี่ยนหัวเทียนให้แล้วแล้วก็เอารถมา จับส่วนผสมดูว่าที่จูนมาเนี่ยรถซื้อจากเต็นท์มือสองมาเนี่ยสภาพเป็นยังไงจับส่วนผสมดูเรียบร้อย AF อยู่13กว่ากับเครื่องเทอร์โบ จูนไฟมาประมาณ24นะครับ โหดมาก ผมขอลบทิ้งนะครับจูนใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเราใช้แบบนี้เนี่ยน่าจะอยู่อีกไม่นานนะครับ ตอนแรกปรับ boost มาเพิ่มมาประมาณ 30% ผมเอาลงนะครับเพราะว่าไม่ใช่เป็นงานเทอร์โบที่ผมเป็นงานเทอร์โบที่อื่นเพราะฉะนั้น tuner ก็จะต้อง save ตัวเองนิดนึงตัวผมก็ต้อง save นิดนึงว่า ขอลด boost ในการในแค่ที่พอรับได้นะครับ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่าวิ่งยังไง และเดี๋ยวผมจะบอกว่าเกิดจากสาเหตุอะไรต่อไปนะฮะ แต่ถามว่าจูนแล้วดีไหมดีแน่ ดีตรงในแง่ไหนมันไม่พัง เพราะ ที่ซื้อรถมาเนี่ยจูนมา AF 13 กว่านะครับกับ ไฟ24เนี่ยยายแม่เตรียมตัว หลับนะฮะ จูน บูทปรับส่วนผสมให้ถูกต้องนะครับกับ Brio 1.2 ลองดูเนาะ เกียร์ CVT จะเป็นอย่างไร น้ำปัดมัวจังเช็ดก่อนออกไม่ได้ ลองดู ขับทางนี้สบายๆฮะ ขับง่ายทิศนี้ อ่ะ CVT อืดนิดอ้าวลอง ไม่ตีไปแล้ว เพราะว่าลงไปเลย180กว่าๆเนี่ย มันจะติดขอบล่างนะครับมันก็จะกดไม่ได้แล้วสำหรับ Brio นะฮะ นะครับ ทีนี้เนี่ย อย่างแรกนะครับ จูนใหม่แล้ว แวดขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะฮะ ส่วนผสมถูกต้องใช้งานน่าจะทนกว่าเดิมแต่ทีนี้เนี่ย ช่วงรอบที่มันขึ้นเนี่ยเทอร์โบเต็มช้านะครับ อันนี้งานเทอร์โบเนี่ยอันนี้อาจจะต้อง เรียกเข้ามาแก้ไข ให้เป็นสูตรของผมอันนี้เดี๋ยวรอเจ้าของรถ พิมพ์แบงค์นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราชี้ดู ว่า มันเกิดจากอะไรนะครับ แต่ถ้าลอยตัวมาแล้วเนี่ยรอบมาลอยอยู่แล้วเนี่ยแวบเลยเนี่ย เดินยาวๆ นะครับ เราจูนให้ได้นะครับลูกแตกแหวนหักเราการันตีให้การขาดเราไม่รับจบนะฮะเพราะว่าไม่ใช่งานเราเนอะ อุ้ย RS ด้วยอ่ะ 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 โอเครู้เรื่องโอ้ไปรีบเลยเว้ย <laughs> RS ด้วยอ่ะ โดนเลยอ่ะ อ้าวโอ้ไปรีบเลยยกเลย ไม่เอาไม่เอา เราแค่เทสเฉยๆอย่าไปดันเขามากครับ อย่าไปดันเขามาก นะฮะ200 กว่าสบายอยู่แล้วครับ 1.2 เทอร์โบ ท้ายเดินครับ ใช่ท้ายเดินเพราะว่า มันเป็น CVT ทีนี้เนี่ยตอนออกตัวเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้น่าจะเกิดจากปัญหาของการติดตั้งเทอร์โบต้องเข้ามาแก้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดู นะครับ คือเทอร์โบเนี่ยเต็มช้า นะครับเนี่ยดู boost เดี๋ยวผมให้ดูที่เกจวัด boost นะครับ เห็นไหม เทอร์โบเต็มช้านิดนึงนะครับ อาจจะต้องอยู่ที่การออกแบบทางเดินไอเสียนะครับ อันนี้เนี่ย ผมบอกเจ้าของรถไปแล้วว่าจะต้องแก้ตรงไหนบ้างนะครับแต่เราจะไม่เอามาพูดหน้าไลฟ์เพราะว่า มันเป็นงานของที่อื่นนะครับไม่ใช่งานของผม แล้วก็ อาจจะต้องแก้เรื่องท่อ wastegate ด้วยเพราะว่าพุ่งลงตัวถังรถเลยไฟ สีไหม้ไปแล้วนะครับอันนั้นก็ เดี๋ยวแก้เป็นจุดๆไปเราจะไม่เอ่ยกันนะครับเพราะว่าเป็นงานที่อื่นแต่เราบอกเจ้าของรถไปแล้วล่ะ ว่าต้องแก้ตรงไหนบ้าง นะครับ รู้เรื่องรู้เรื่องซีวิกรู้เรื่องเลยฮะเมื่อกี้รู้เรื่อง ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวถ้าเราไปดันยาวไปเนี่ยเมื่อกี้นี้มันก็จะกลายเป็นคลิปที่มันไม่ใช่คลิปส่งงาน มันก็จะกลายเป็นคลิป แบบว่า ซิ่งบนท้องถนนเดี๋ยวมันจะผิดหลักการนะครับ แค่ แย่ๆนิดๆพอ นะครับ โอเคนะฮะคือ ลงให้ดูว่างาน จะติดจากที่ไหนมาผมรับเช็คหมดนะครับไม่เกี่ยงนะครับแก้ได้เราก็แก้ให้ส่วนไหนที่เราเก็บงานให้ อะไรที่มันดูแล้วไม่ใช่เราก็ แก้ให้ไม่ใช่ปัญหาในส่วนที่ ที่จะต้องกลับไปแก้ที่เดิมผมก็จะแจ้งเจ้าของรถไปนะครับ นะฮะว่าควรจะตรงไหนแต่อย่างคันนี้เนี่ยเขาซื้อรถเป็นรถมือสองมานะครับ ก็อาจจะข้อมูลจากที่เก่าก็อาจจะได้ไม่เยอะนักนะครับก็ หาเวลานิดนึง พิมพ์แบงค์สักหน่อยแล้วก็เข้ามาเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับสำหรับ Brio ขับดี ยังไงเมื่อขับดีแรงบิดมันดี โอเคนะจ๊ะ จบไปหนึ่ง ส่งงานนะครับ Brio 1.2 Turbo นะครับเช็ครถให้เรียบร้อยครับ รับรถได้เลย นะจ๊ะ ชุบ นะครับ เมื่อกี้ที่ ไปดันเข่าเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับไม่เอานะไม่เอานะ อย่าทำนะครับ สวัสดีครับ